เฮ้ย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ไอ้บอสอ่ะพาแฟนมาเปิดตัวกับเพื่อนๆนะ
จริงด้วย
ไหนบอกว่าหนูเป็นแฟนคนแรกไม่ใช่เหรอ ที่พี่พามาแนะนำให้เพื่อนพี่รู้จักอะ
ตักมาได้ไงอ่ะ
นี่เธอคือใครอ่ะ
อ๋อเธอคือ
ฉันก็คือแฟนเก่าพี่บอสเอง แฟนเก่าที่เพิ่งจะเลิกกันไป เลิกกันไปไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะ
จะเป็นไปได้ยังไงอ่ะฉันกับพี่บอสเราก็คุยกันมาตั้งหลายเดือนนะแล้วอีกอย่างในเฟซเขาอ่ะก็ไม่เคยโพสต์หรือว่าพูดอะไรถึงแฟนด้วยซ้ำอ่ะ
ฉันน่ะไม่แปลกใจหรอกนะที่เธอจะดูไม่ออก เพราะมันก็คือแผนของเขา ที่จะทำให้ตัวเองดูโสดอยู่ตลอดเวลา มันง่ายต่อการนอกใจไง
เฮ้ยโทษทีว่ะกูมาช้า
โหบอสไม่กว่าจะมาได้นะเนี่ย
เออนี่ตักแฟนกูเอง
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกนะเว้ยที่พาแฟนมาแนะนำให้เพื่อนรู้จักอ่ะ
นั่นดิ ปกติเห็นพูดอยู่นั่นแหละ พูดประจำเลยจนพวกเราเนี่ยอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอแฟนมึงเนี่ย
เฮ้ย สวยที่คิดอีกนะเว้ย
เห็นไหมล่ะทีนี้ไว้ใจพี่ได้ยัง ที่พี่ไม่เปิดตัวในโซเชียลก็เพราะหนูสวยเกินไปไงกลัวจะหึงจะหวงผู้ชายคนอื่นจะมองเอาอ่ะพี่ก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนรู้จักก็พอแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะตั๊กพวกเราสองคนจะจับตาดูไอ้บอสให้ไม่ให้มันทะเลถลายแน่นอน
ใช่
ไปกันดีกว่าเว้ยช้าละ
ไปจองตัวไว้ละ
เออ
งั้นแค่นี้ก่อนนะคะแม่ เดี๋ยวหนูไปกินข้าวกับพี่บอสก่อน
อ้าวพี่บอส
เอ้าแก้มพ่อเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีค่ะอันนี้ แฟนเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่คือ เพื่อนร่วมงานพี่เองอ่ะ
อ๋อถึงว่าล่ะเพราะว่าเมื่อวันก่อนนะแม่พี่ยังให้หนูแนะนำเพื่อนร่วมงานให้พี่รู้จักอยู่เลยแต่ว่าพอดีเลยนะคะเพราะว่าที่บริษัทหนูอ่ะมีพนักงานเข้ามาใหม่คนนึงหน้าตาเนี่ยก็น่ารักฐานะทางบ้านก็ค่อนข้างดี
เออเดี๋ยวแก้มคือพี่ต้องรีบไปทำธุระก่อนนะเดี๋ยววันหลังค่อยเจอกันแล้วกันยังไงพี่ฝากสวัสดีพ่อหน่อยนะ
ได้เลยค่ะงั้นไว้เดี๋ยวหนูนัดเจอให้นะคะ
จ้ะ
พี่บอส ใครเหรอ
อ๋อลูกป้าเป็นญาติพี่เอง
นี่ญาติพี่ยังไม่มีใครรู้เหรอว่าเราเป็นแฟนกันอะ
นี่ก็ถ้าครอบครัวพี่รู้อะว่าพี่มีแฟนใช่ไหมแกก็จะเร่งให้รีบแต่งงานพอแต่งงานเสร็จเดี๋ยวก็เร่งให้รีบมีลูกพอมีลูกแล้วหนูก็ต้องเลี้ยงลูกใช่ปะความอิสระหนูจะหายไปไงพี่เป็นห่วงหนูตรงเนี้ย งั้นเราเป็นว่าเดี๋ยว พี่เก็บเงินอีกหน่อยเดี๋ยวซื้อบ้านให้หลังใหญ่ๆแล้วเราก็พร้อมมีลูกกันโอเคไหม อย่าคิดมากนะ อยากกินส้มโอไหม
เฮ้ย นี่แกจะแต่งงานแล้วเหรอเฮ้ยฉันยินดีกับแกด้วยนะ แล้วถ้าแกกำหนดวันได้เมื่อไหร่อ่ะ รีบบอกฉันเลยนะ เดี๋ยวฉันจะได้ลางานไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้แกไง โอเคจ้า พี่บอส คิดไม่ถึงเลยเนาะว่าฝนมันจะแต่งงานเร็วขนาดเนี้ย มันบอกหนูว่าเรือนหอของมันราคาเป็น10 ล้านเลยนะ
ก็แฟนเขารวยพี่ไม่ได้มีขนาดนั้นน่ะจะเปรียบเทียบกันเพื่ออะไร
หนูไม่ได้จะทำให้พี่เครียดนะ แต่พ่อหนูบอกแล้วว่าค่าดาวบ้านอ่ะเดี๋ยวทางบ้านของหนูจะออกให้ครึ่งนึง ส่วนค่าสินสอดอ่ะเดี๋ยวพ่อหนูก็จะให้หนูคืนมาด้วย
ค่อยคุยกันทีหลังก็ได้ พี่ไม่ได้รีบเลยเรื่องเนี้ย
พี่วอ
เอามานี่นะ
เออนี่หนูทำเซอร์ไพรส์ที่พี่จะให้หนูพังใช่ไหมอ่ะหนูขอโทษนะ
ทำบ้าทำบอเลยฮะ พี่ซื้อให้ลูกค้าพี่อย่าเปิดมั่วซั่วได้ปะเดี๋ยวก็พังกันหมดเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ วันนี้พี่ต้องไปพบลูกค้าคนสำคัญนะ คงไม่ได้ไปหาพ่อแม่หนูหรอก ฝากแก้ตัวแทนด้วย
อะไรเนี่ยพี่บอส หนูนัดพี่ล่วงหน้าไว้ตั้งนาน แล้วทำไมพี่ถึงมาเปลี่ยนใจแบบนี้อ่ะ
พี่ต้องไปทำงานจะให้พี่ทำไงอ่ะ ถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็อดตายกันหมด เอางั้นปะล่ะ พี่ไปละ
พี่บอส เดี๋ยวสิพี่บอส พี่บอส
นี่ ที่พี่ทำทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อเรานะ แต่หนูว่าเป็นอะไรมาบอกเลิกพี่ทำไม
ที่บอกว่าทำเพื่อเราอะคำว่าเราของพี่อะมันรวมถึงหนูด้วยจริงๆเหรอ เอ้า ไปพบลูกค้าคนสำคัญ แต่ไม่เอาโน้ตบุ๊กไปเนี่ยนะ ลืมแน่ๆเลย
กูไม่ได้กะจะแต่งงานกับตั๊กอยู่แล้ว กูจะไปเจอพ่อแม่เขาทำไมวะ
แต่พ่อเขาออกค่าดาวน์บ้านให้ตั้งครึ่งนึงนะเว้ย แบบนี้ยังไม่ดีอีกเหรอวะ
ถ้าพ่อแกมีใจอยากช่วยกูจริงอะนะ คงช่วยจ่ายค่าเฟอร์นิเจอร์ค่า built-in ค่าผ่อนบ้านก็ได้ แต่กูว่าคงไม่จ่ายให้กูหรอก ส่วนเรื่องค่าดาวน์บ้านเนี่ยเดี๋ยวกูจ่ายเอง เพราะบ้านหลังนั้นต้องเป็นชื่อกูคนเดียวเท่านั้นแหละ เออ แต่แม่กูก็แนะนำสาวให้กูรู้จักอยู่นะ ทั้งรวยบ้านก็มีหลายหลัง วันนี้กูว่าจะไปเจอซะหน่อยอะ แต่กูขอยืมรถมึงหน่อยนะเว้ยเดี๋ยวกูนั่งแก๊ปไปหาที่บ้าน ถ้าได้เรื่องยังไงแล้วก็ เดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวมึงเป็นการตอบแทนแล้วกันเพื่อน โอเค เจอกัน
ตอนที่เห็นสร้อยเส้นนั้นอะ หนูดีใจมากเลยนะ ดีใจจนคิดถึงอนาคตของเรา แต่หนูคิดไม่ถึงเลย ว่าอนาคตที่พี่วาดไว้อะ มันไม่มีหนูอยู่ด้วย
นี่ เอาคืนไปเลยนะ
ตัดตี ฟังพี่ก่อนสิพี่อธิบาย
อย่ามาแตะต้องตัวหนูน่าขยะแขยงไอ้พวกผู้ชายตอแหลเนี่ย
โอ๊ย พอใจยังอ่ะหนูทำลายชีวิตพี่หมดแล้ว
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ หนูก็แค่พูดความจริง
เราก็เลิกกันไปแล้วนะทำไมต้องตามมาตอแยกันด้วย หนูทำลายชีวิตพี่ พี่ก็จะทำลาย
เอาเวลาไปคิดหาคำแก้ตัวให้พ่อแม่พี่เถอะ ตอนนี้พวกท่านน่ะรอฟังคำอธิบายจากเรื่องตอแหลพวกนี้อยู่ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมคิดมุกหากินใหม่ให้พี่บอสด้วยล่ะไอ้พวกตอแหล
เคยได้ยินคำว่ารักเผื่อใจ แต่คิดไม่ถึงว่าจะมาเจอกับตัวเอง ปากพูดว่ารัก แต่ไม่มีความซื่อสัตย์ให้กันเลย